อาการชา อาการชาอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของโรคที่เราไม่คาดคิดเลยนะคะ อาการชานะคะ โดยเฉพาะชาตามปลายมือปลายเท้า หรืออวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ย มักจะเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วนะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะว่ามันเป็นอย่างไร ตามพี่ปลามาเลยนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกว่าเราอย่าเฉยนะคะ เมื่อมีอาการชา เพราะอะไรเหรอคะ อาการชาอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาณอันตรายค่ะ โอ้โห บางคนนะคะ ชาตามปลายมือปลายเท้า หลายคนเคยเกิดอาการนี้ บางคนมีอาการเพียงชั่วครู่ บางคนก็มีอาการนานกว่านี้มากนะคะ แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องที่บอกว่าบางคนบอกมันพี่ปลามันไม่ได้เรื่องใหญ่โตนะ มันจะทำให้เกิดความรำคาญได้ พี่ปลาพูดเลยนะคะ ในระยะแรกๆอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตค่ะ แต่ถ้าเราทิ้งไว้นานๆ มันอาจจะรบกวนตัวเราด้วย เพราะอะไรล่ะคะ เพราะสัญญาณหนึ่ง ที่บ่งบอกถึงความผิดปกติของระบบประสาท ก็คืออาการชาค่ะ ดังนั้นจึงควรหาสาเหตุและวิธีการแก้ไขอาการ ก่อนที่จะเกิดอาการแทรกซ้อนที่รุนแรงอย่างอื่นตามมานะคะ ตรงนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ อาการชาเป็นอาการผิดปกติของระบบประสาท รับความรู้สึกซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกส่วนของร่างกาย โดยเฉพาะที่นิ้ว ที่แขน เท้า หรือขา เป็นอาการที่มีความรู้สึกเจ็บปวด ร้อน หรือเย็นน้อยกว่าปกติ หรือไม่มีความรู้สึกเลย บางคนอาจจะรู้สึกซ่าๆที่ปลายมือปลายเท้า หรือบริเวณอื่น หรือเหมือนมีอะไรที่มายุบยิบยุบยิบตามปลายมือปลายเท้าก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะหายไปหรือเป็นตลอด ซึ่งอาการชาจะเกิดขึ้นเมื่อเส้นประสาทส่งความรู้สึกของบริเวณที่เป็น ทำงานบกพร่องไปแล้วอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยถ้าเส้นประสาทส่งความรู้สึกทำงานบกพร่องไปอย่างช้าๆ อาจจะไม่รู้สึกถึงความผิดปกติ แล้วก็มักตรวจพบได้ยาก แต่ถ้าเกิดอาการบกพร่องไปอย่างรวดเร็ว ก็จะเกิดอาการที่ชัดเจนค่ะ ถึงตอนนี้นะคะ พี่ปลาอยากจะบอกอาการหลายอย่างเลยนะคะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าเรามีอาการผิดปกติเราต้องรีบตรวจเราต้องรีบรักษา อาการชาก็หนึ่งในอาการที่ผิดปกตินั้นนะคะ ถึงตอนนี้ละพี่ปลาอยากจะให้อะไรล่ะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเรื่องของอาการชาอย่าละเลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่เราจะคิดว่าโอ้โหปล่อยผ่านไปเลยอ๋อที่สำคัญได้ตรวจสุขภาพประจำปีกันหรือไม่ การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ พี่ปลาอยากจะเน้นและย้ำ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ สำหรับอาการมือเท้าชานะคะ พี่ปลาพูดเลยว่าสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ เช่น อาจเกิดจากการนั่งหรือยืนในท่าเดิมเป็นเวลานาน ทำให้เลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่ทั่วถึง หรืออาจจะมีสาเหตุจากโรคบางโรคนะคะ เช่น โรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท งูสวัดเบาหวาน ปวดศีรษะไมเกรน ลมชัก หลอดเลือดสมองเป็นต้น นอกจากนี้การได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ก็อาจจะเป็นสาเหตุของความเสียหายของเส้นประสาทได้เช่นกันนะ พี่ปลาบอกเลยสำคัญค่ะ โดยเฉพาะการขาดวิตามินต่างๆ การขาดวิตามินนะคะ โดยเฉพาะวิตามิน บี จะมีความจำเป็นต่อเส้นประสาทที่มีสภาพที่สมบูรณ์ หากรู้สึกเหน็บชาหรือมีอาการปวดเสียวบริเวณมือและเท้า นั่นแสดงว่าเส้นประสาทได้รับการบำรุงไม่เพียงพอค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ปลาอยากจะพูดถึงว่าการบรรเทาอาการจากโรคเส้นประสาทมีได้หลายวิธี อ่า ครั้งแรกนะคะ วิธีที่ไม่ยากและก็ง่ายๆก็คือ รับประทานอาหารที่มีปริมาณวิตามิน บี ที่เพียงพอ ซึ่งวิตามิน บี หนึ่ง บี หก และ บี สิบสอง เป็นวิตามินที่มีส่วนสำคัญต่อการบำรุงรักษาเส้นประสาท เราสามารถรับวิตามินเหล่านี้ได้จากอาหารหลายชนิด วิตามิน บี หนึ่ง พบได้ในธัญพืชข้าวไม่ขัดสี สารสกัดจากยีสต์ และผลิตภัณฑ์จากถั่ว วิตามิน บี หก พบได้ในอาหารจำพวกปลาทูน่า ผักโขม หรือผักตระกูลปวยเล้งและกล้วย ส่วนวิตามิน บี สิบสอง ได้จากไข่ เนื้อสัตว์ อาหารทะเล ปู กุ้ง ปู และผลิตภัณฑ์จากนมค่ะ โอ้โห เราเห็นไหมคะ อาหารต่างๆที่เรารับประทานมันมีผลกับร่างกายของเรามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ วิตามิน บี หนึ่ง หรือไทอามีน ทำหน้าที่สร้างชั้นปกป้องเส้นประสาท ขณะที่มีการรับส่งกระแสประสาทผ่านระบบสังเคราะห์สารสื่อประสาท พี่ปลาบอกเลยนะคะ การขาดไทอามีนจึงทำให้เกิดการทำลายเส้นประสาท สร้างความเจ็บปวดให้แก่ผู้ป่วย เป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็รบกวนกระบวนการต่างๆของร่างกายเราด้วย ในร่างกายรวมถึงการทำงานของระบบกล้ามเนื้อและระบบประสาท นอกจากนี้อาจส่งผลตรงต่อระบบเมตาบอลิซึม ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติและลดการเผาผลาญกลูโคส ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ซึ่งพี่ปลาบอกเลยนะคะ พบได้บ่อยในผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่ควบคุม และทำให้เกิดโรคเส้นประสาทในที่สุด พี่ปลาบอกเลยนะคะ อาหารต่างๆที่เราเลือกรับประทานมันมีผลมาก อีและถ้ามันมีอาการผิดปกติอย่างเราต่างเหล่านี้ จากการที่เรารับประทานอาหารไม่ถูกต้องเนี่ย มันจะมีอาการอย่างไร ตรงนี้เราต้องมาฟังกันค่ะ ถึงตอนนี้ไม่ลืมนะคะ พี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ สัญญาณเตือนว่ามีอาการขาดวิตามิน บี หนึ่ง เช่น รู้สึกเหนื่อยง่าย เริ่มเบื่ออาหารนอนไม่หลับ อารมณ์แปรปรวน สมองมึนงง ความคิดสับสนวกวนนะคะ จากการเสื่อมสภาพของระบบประสาท หากขาดรุนแรงก็อาจจะทำให้เกิดอาการทางการเคลื่อนไหวไม่สัมพันธ์กัน เป็นเหน็บชานะคะ เป็นต้น วิตามิน บี หก หรือไพริดอกซีน พี่ปลาบอกเลยนะ วิตามิน บี หก จะมีส่วนช่วยในการขนส่งกลูโคสในร่างกาย การขาดวิตามินนี้จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น เนื่องจากร่างกายไม่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ โดยระดับน้ำตาลในเลือดอาจทำลายระบบประสาท ทำให้เกิดโรคเส้นประสาทได้ การขาดวิตามิน บี หก เป็นเหตุหนึ่งให้เกิดโรคปลายประสาทอักเสบในผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ สำคัญเลยค่ะ วิตามิน บี สิบสอง หรือโคบาลามีน มีความสำคัญอย่างมากต่อระบบประสาท โดยส่งเสริมให้เกิดการสร้างและเจริญเติบโตของเซลล์ประสาท เมื่อขาดวิตามิน บี สิบสอง เป็นเวลานานๆ พี่ปลาบอกเลยนะคะ เนื้อเยื่อที่ห่อหุ้มและป้องกันเส้นประสาทเกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดโรคเส้นประสาทขึ้น ที่สำคัญนะคะ วิตามิน บี ทั้งหมดเป็นวิตามินละลายน้ำ วิตามินที่เกินความจำเป็น ซึ่งร่างกายไม่ได้ใช้ก็จะถูกขับออกทางเหงื่อ หรือปัสสาวะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องได้รับวิตามินอย่างเพียงพอ ถ้าอาหารมีปริมาณวิตามินไม่เพียงพอนะคะ อาจจะรับประทานอาหารเสริมเพื่อให้ได้รับวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง ให้เพียงพอต่อการบำรุงของเส้นประสาทค่ะ แล้วถ้าเรามีอาการเหล่านี้เราจะต้องดูแลตนเองโดยการใช้ชีวิต หรือปรับพฤติกรรมอะไรไหมคะอ่ะพี่ปลามีคำตอบค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ การเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น การเลิกสูบบุหรี่ การลดการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ และออกกำลังกายสม่ำเสมอมีส่วนช่วยได้ค่ะ แม้แต่เพียงการปรับเปลี่ยนง่ายๆ เช่น การสวมรองเท้าที่สบายและเหมาะสม หลีกเลี่ยงการนั่งเป็นเวลานาน และการแก้ไขท่าทางในชีวิตประจำวัน ก็ช่วยป้องกันการทำลายของประสาทได้ หากมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน การควบคุมน้ำตาลในเลือดเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าเราอย่าละเลยเรื่องต่างๆเหล่านี้ และที่สำคัญที่พี่ปลาเน้นแล้วเน้นอีกคือถ้ามีอาการต่างๆเนี่ยเราไม่รู้จากสาเหตุอะไรต้องรีบไปตรวจนะคะ ไม่ว่าจะชาบริเวณไหนก็ตามชาปลายมือปลายเท้าชาที่หน้า สิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญมากอย่าละเลยค่ะ และที่สำคัญอาการชาที่เกี่ยวกับระบบสมองหลายคนบางทีชาครึ่งซี่ ชาครึ่งซี่ข้างใดข้างหนึ่งต้องรีบไปตรวจนะคะนั่นหมายถึงอาจจะมีปัญหาเส้นเลือดสมอง ที่ไปเลี้ยงตีบหรืออุดตัน ต้องไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด เพื่อทำการรักษาและตรวจวินิจฉัย อย่ารอนะคะ ไม่งั้นท่านอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโดยไม่รู้ตัว พี่ปราแนะนำเลย ถึงตอนนี้ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ